สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะพบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวก็มีเกมสนุกๆเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรามาให้นักเรียนได้ลองฝึกทำกันค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะก็มีชื่อว่า ฉันคือตัวไหน ใครรู้ตอบที กติกาก็คือนะคะ นักเรียนต้องเติมตัวสะกดที่กำหนดให้ให้ถูกต้องและที่สำคัญต้องตรงตามมาตราที่กำหนดให้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันที่มาตราแรกกันดีกว่าค่ะ มาตราแรกนะคะก็คือ มาตราแม่กก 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 ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอละครังตีดังกังวานซึ่งมาตราแม่กกเนี่ยนะคะ ก็มีตัวสะกด สี่ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังค่ะ แต่ตัวคอระฆังเนี่ยนะคะ จะไม่มีในเกมนี้นั่นเองค่ะ นักเรียนก็มีตัวเลือกให้เลือกสามตัวนะคะ นั่นก็คือ กอไก่ ขอไข่ แล้วก็ขอควาย มาเติมให้ถูกต้อง คำแรกนะคะ ไข่มุก ไข่มุกสะกดด้วย กอไก่เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ ความสุข ความสุขสะกดด้วยตัวอะไรดีคะนักเรียน ขอไข่ค่ะ คำที่สามนะคะ พักพวก พักพวกสะกดด้วยตัว คอควาย เปียกโชก สะกดด้วยตัว กอไก่ค่ะ ประมุข สะกดด้วย ขอไข่ค่ะ ข้าวสุก สะกดด้วย กอไก่ค่ะ พักผ่อน สะกดด้วย กอไก่ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะสำหรับมาตราแม่กกคำว่าโชคดี สะกดด้วย คอควายค่ะ เรามาฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมกันนะคะ ไข่มุก ความสุข พักพวก เปียกโชก ประมุข ข้าวสุก พักผ่อน โชคดี